เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดิน
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้นะครับ มาสำรวจตาลนะครับ มาสำรวจต้นตาลกันหน่อยนะครับ บทตาลในบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน นะครับ มาดูตาลแล้วนะครับ เนี่ยเริ่มโผล่มาแล้ว ตอนนี้ต้องหาหลักมาปักนะฮะเป็นสัญลักษณ์ เดี๋ยวจะโดนเครื่องตัดหญ้าแล้วฉิบเนี่ยตาลนะฮะตาลครบรอบหนึ่งปีนะครับ มาดูนะฮะเริ่มโผล่เริ่ม เกิดมาเยอะแล้วฮะในต้นนี้ก็โตแล้วนะฮะเที่ยวที่แล้วมาปักหลักไว้นะฮะใบยาวประมาณนี้นะครับ เนี่ยตาลนะฮะเริ่มโตเริ่มยาวขึ้นมามากแล้วปักหลักไว้เรียบร้อยนะครับ บริเวณนี้อีกต้นนึงโผล่เพิ่งจะโผล่ขึ้นมาเดี๋ยวจะทำการปักหลักนะฮะ ดูเล็กๆน้อยๆหลายต้นนะครับเริ่มทยอยเกิดกันมาเยอะแยะเลยนะครับวันนี้ผมจะมาทำ ดูนะฮะ โผล่ขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะเริ่มเกิดมาบ้างแล้วนะครับ หลายต้นนะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่มาแล้วนะครับเดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์นะครับจะมาทำ ปักหลักสัญลักษณ์ไว้นะครับ เดี๋ยวดูนะฮะทยอยเกิดกันเยอะแยะเลยครับ นี่มาอีกแล้วโตนะฮะ เนี่ยครับ เนี่ยตาลนะครับ ทยอยโตแล้ว เนี่ยฮะ นี่มาแล้วนะครับ หลายต้นนะครับ นี่มาอีกแล้วครับ หนึ่งต้น เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์นะครับเดี๋ยวติดตามชมนะครับ ไปเตรียมอุปกรณ์กันนะครับ หลัก แต่หลักปัก ปลูกไว้ข้างถนนนะฮะถนนอย่างเงี้ย นะครับปลูกไว้ข้างถนน ถนนเส้นลาดย่านะฮะลาดย่าบ่อพลอยตัดไปด้านนู้นนะครับ ลาดย่าบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีหน้าโรงเรียนลาดย่านะครับเนี่ยบริเวณหน้าโรงเรียนลาดย่าถนนฝั่งนี้นะ วันนี้จะมาทำการ <laughs> ทำเครื่องหมายนะฮะทำเครื่องหมายให้เห็นนะฮะเดี๋ยวเครื่องตัดหญ้า เพราะบริเวณนี้ก็จะมีการตัดหญ้าประจำทุกเดือนนะครับ บางต้นก็โดนตัดไปบ้างก็มีนะฮะแต่มันก็ขึ้นมาใหม่นะฮะ เพราะตอนนี้มันมีการ ถ้ามันได้เกิดขึ้นมาแล้วนะฮะมันก็จะตายยากนะครับถึงจะตัดยังไงมันก็ยังโผล่ เนี่ยอย่างต้นนี้นะฮะดูลักษณะเห็นไหมโดนตัดไปแล้วนะฮะ โดนตัดไปแล้วนะครับแต่เขาก็ยังนะฮะดูกัน เขาก็ยังงอกขึ้นมาอีกนะฮะโดนตัดไปแล้วถ้ารากมันเดินแล้วครับก็อัตรามันก็ตายยากเหมือนกัน ทนนะครับ ด้านโน้นเดี๋ยวเราจะต้องทำการปักหลักไปเรื่อยครับด้านโน้นนะฮะ ตอนนี้กำลังงอกเต็มเลยครับ รอติดตามชมครับ นะครับเนี่ยเราก็ได้ทำการปักหลักนะฮะไม้ไผ่มาปักหลักไว้นะฮะต้นตาลเรา นะฮะปักหลักเรียบร้อยแต่ยังไม่พอนะฮะ ไม้ไม่พอนี้ เดี๋ยวจะมีการเดี๋ยวตัดไม้เพิ่มนะฮะมาทำหลัก ปักไว้เป็นสัญลักษณ์ไว้อย่างนั้นแหละครับเพื่อไม่ให้เขา ตัดหญ้าข้างถนนเนี่ยตัด เขาจะโดนใบ เครื่องตัดหญ้าซะนะฮะ <laughs> เดี๋ยวก็คงนี่โดนไปเยอะเหมือนกันนะฮะเพราะเราเพิ่งมาเห็นเนี่ยโดนตัดเครื่องตัดหญ้าไปแล้วก็มีนะมัน โดนตัดไปบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวจะใช้ พอดีเห็นเศษไม้นะอยู่ตรงบริเวณนี้ เนี่ยเราไปทยอยปักหลักไปแล้วก็มีนะ ปักหลักไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะแต่ว่าไม้ ที่ทำหลักยังไม่พอ เดี๋ยวจะหามาเพิ่มนะพอดีเห็นเศษกิ่งไม้ของไม้ไผ่ตรงนี้ เดี๋ยวก็จะเลาะๆเอาตรงนี้ไม้ไผ่ตรงนี้มาทำเสาเพิ่มนะครับ บริเวณนี้นะครับ คอยติดตามนะครับ ตอนนี้ก็ได้ไม้มาเพิ่มนะ ได้ไม้มาเพิ่มแล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับ นี่น่าจะพอ ก็ นี่แหละฮะแรงบันดาลใจของคนบ้าปลูกต้นไม้นะครับ ชอบปลูกต้นไม้ เริ่มเรื่องก็มาจากต้นตาลนี่แหละครับทำให้ผมบ้าปลูกต้นไม้ทุกวันเนี่ย เริ่มกล้าต้นตาลก่อนแล้วก็ ดาบวิชัยนะฮะ ดาบวิชัยนี่เป็นบุคคลที่ แรงบันดาลใจคนนะฮะที่ทำให้ผมต้องมา เป็นคนบ้าปลูกต้นไม้ทุกวันนี้นะครับ มาแล้วเริ่ม ได้หลายต้นนะฮะแถวบริเวณนี้ ปักหลักไว้ให้เป็นสัญลักษณ์ไว้เผื่อเดี๋ยวมีเครื่องตัดหญ้ามาให้จะได้เห็นเว้นไว้ให้นะครับจะได้ไม้มาเยอะแล้วนะครับ ใช้ไม้พวกนี้นะครับ ทีนี้ หั่นไว้เป็นท่อนได้หลายท่อนเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขนไปด้านนู้น ครับยังเหลืออีกเยอะนะครับ ไปด้านนู้น ก็คนนะ คนรักต้นไม้หรือคนจะเริ่มปลูกต้นไม้นะฮะ ไปเพื่อตัวเองหรือว่าเพื่อโลกหรืออะไรต่างๆนานาก็ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเริ่มมาปลูกต้นตาลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับปลูกอย่างอื่นก็ได้นะครับ ปลูกอย่างอื่นก็ได้นะครับที่เป็นต้นไม้เพราะว่าต้นไม้มีคุณประโยชน์มหาศาลหลายอย่างนะครับ คุณประโยชน์มหาศาลหลายอย่างดังที่เรารู้เรา รู้เราเห็นนะครับ หนึ่งนะครับได้ เรื่องระบบนิเวศ เรื่องธรรมชาติเรื่องอากาศเรื่องอะไรต่างๆนะฮะนี่ยังไม่รวมพืชผล ยังไม่รวมผลผลิตจากตัวต้นไม้ของ ซึ่งมีผลมีดอกมีใบมีรากอะไรของเขานะครับ ซึ่งเขามีประโยชน์มหาศาลกว่านั้นอีกนะครับ นะฮะ ยังไม่รวมนะยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่าง ซึ่งมีประโยชน์ นะ แต่เรามองข้ามไปนะฮะ มองข้ามไปทุกวันนี้ถึงได้ต้นไม้ต้นไร่โดนตัด นะฮะโดนตัดไปหมด ไม่มีเหลือแล้วทุกวันนี้นะครับต้นไม้เพราะฉะนั้นต้องช่วยกัน คนละไม้คนละมือนะครับ วันละต้นสองต้นนะครับในการปลูกต้นไม้ ช่วย ลดโลกร้อนได้นะครับ ปลูกไว้วันนี้วันหน้าโตขึ้นทุกวันทุกวันนะฮะไม่มีขาดทุนนะปลูกต้นไม้ ไม่มีขาดทุนแน่นอนมีแต่ได้กับได้ครับปลูกต้นไม้ โดยเฉพาะพวกไม้ปงไม้ป่านะฮะ ไม้ป่านี่เขาจะเป็นไม้ที่ทนนะฮะเป็นไม้ที่ทนมาก ปลูกไว้ เอาง่ายๆเราถ้าเรากลัวมันตายแล้วก็ปลูกช่วง ปลายฤดูแล้งนะฮะช่วงปลายฤดูแล้งไปจะเข้าหน้าฝนเนี่ยปลูกไว้เลยนะครับเราก็จะไม่ต้องไปดูแลรักษาอะไรมากมาย ไม่ต้องไป รดน้ำไม่ต้องไปดูแลเลย นะครับ เหมือนของผมผมไม่ได้ดูแลรดน้ำเลยนะครับ ผมก็ปล่อยไว้นะปลูกไว้ทิ้งไว้ ปีหนึ่งแล้วครับตอนนี้ ก็เริ่มนะครับเริ่มทยอย โตกันหมดแล้วนะครับ 1 ปีผ่านไปแล้ว เราก็ได้ต้นไม้ขึ้นมานะฮะแต่ถ้าเป็นเงินนะฮะถ้าเป็นเงินแล้วเนี่ย สังเกตดูได้เลยนะฮะมีแต่เฟ้อไปหน้านะฮะเงินนะฮะ อย่างเราไปฝากธนาคารไว้เนี่ยถ้าเราไม่ไปฝากหรือว่าไม่เดินบัญชีเนี่ยเขาก็จะหักไปเรื่อยหักไปเรื่อยนะในบัญชีเราแต่ถ้าต้นไม้นี่ไม่มีทางนะครับต้นไม้ถ้าได้ปลูกลงดินแล้วมันก็โตไปทุกวันทุกวันนะโตไปทุกวันแล้วมูลค่าเขาไม่ต้องไปคิดถึงเลยครับ นะฮะ แล้วก็ไม่ต้องไปถามด้วยว่าปลูกต้นไม้แล้วจะกินอะไร นะครับ เราหนีความจริงกันคนทุกวันนี้นะครับ ไม่ปลูกและยังไม่รักษาและก็ยังไม่ ยีแต่ทำลายนะครับต้นไม้ นะ เดี๋ยวเรามาติดตามต่อไปนะฮะตอนนี้ผมก็เริ่มเดี๋ยวทยอยนะฮะปักหลัก นะฮะ นี่ครับตอนนี้นะฮะ เราก็ได้ ปักหลัก นะครับ เรียบร้อยนะฮะเหลือซ่อมเป็นบางจุดนะครับตอนนี้เดี๋ยวนะฮะเป็นแนวเลย จากการที่เรามาปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ เนี่ยตาล ขึ้นเยอะนะฮะส่วนที่ไม่ขึ้นก็มีนะครับส่วนที่ไม่ขึ้นก็มีหลายจุดหลายลูกเหมือนกันนะฮะ ส่วนตรงนั้นก็ไม่เป็นติดใจอะไรนะครับเพราะว่าที่เราปลูกไว้ต้นไหนขึ้นเราก็นั่นแหละดูแลไปนะฮะต้นไหนไม่ขึ้นก็แสดงว่าเม็ดเขา ไม่มีความสมบูรณ์หรืออาจจะโดนแมลงโดนอะไรเจาะกินก็ได้นะครับ นะฮะ นี่นะฮะเห็นไหมเราปลูกไว้ ก็เห็นผลนะครับ จากการที่เราลงแรงนะฮะ ลงแรงใส่ใจกับมันนะครับ แล้วก็ปลูกไว้ตั้งแต่ฝนที่แล้วนะฮะหน้าฝนปีที่แล้วปี63เราก็ไม่ได้มาดูแลอะไรมากมายนะครับปล่อยทิ้งเลยนะครับ ปล่อยทิ้งไปเลยนะครับตรงนี้เขาก็โดน เครื่องตัดหญ้าตัดไปหลายรอบแล้วเหมือนกันนะครับดูลักษณะใบก็รู้นะฮะเนี่ย เครื่องตัดหญ้านะฮะโดนเครื่องตัดหญ้าตัดเนี่ย ที่เรารู้ก็คือรอบนึงแล้วโดนตัดไปแล้วนะครับเพราะว่าเขาก็ไม่รู้นะครับว่าเราปลูกต้นไม้ไว้นะครับเพราะว่าเราก็มารู้ <laughs> เหมือนว่ามา ปลูกในที่ของที่เขาเขตรับผิดชอบของเขานะครับ เขาก็ต้องมาตัดมาแต่งทุกเดือนนะครับ นะฮะ เนี่ยดูนะฮะเราทยอยปักส่วนในป้ายที่เป็นไม้แดงๆเนี่ยผมก็ปักไว้เที่ยวที่แล้วนะครับ ปักไว้ตั้งแต่เที่ยวที่แล้วก็ไม่พอนะครับ ทีนี้ก็มาเพิ่มเติมนะครับมาเพิ่มเติม ปักหลักไว้นี่ยังเหลืออีกด้านบนนู้นนะฮะด้านบน ที่อยู่ด้านบนนู้นนะครับที่ยังไม่ได้ ไปดูอีกที่เริ่มทยอยขึ้นมามาก นะครับทยอยขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูน่าจะเป็นอาทิตย์หน้า ครับน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าน่าจะโอเคนะครับ อาทิตย์หน้าต้องเดินไปซ่อมจุดด้านบนนู้นนะ จุดด้านบนที่อยู่ด้าน ตรงนี้มันก็เป็นลักษณะเหมือน เป็นร่องน้ำนะฮะเป็นร่องน้ำ เวลาน้ำหน้าฝนแรงๆนะน้ำมันระบายไม่ทันก็ท่วมเหมือนกันตรงบริเวณจุดนี้นะครับปีนี้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราก็ไปชมนะฮะติดตามชม ผมก็จะมาซ่อมไม้แถวๆนี้นะครับ เนี่ยนะถึงจุดบริเวณนี้นะครับ นี่มาซ่อมจุดนี้หน่อย ไม้มันเล็กนะต้นก็ยังเล็กอยู่นะครับ ก็นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับวันนี้ สำหรับใครที่อยากจะบ้านะฮะอยากจะบ้าในการปลูกต้นไม้นะครับ ก็ลองดูนะฮะลองดูลองทำดูนะครับเริ่มวันนี้ต้นสองต้นก่อนก็ได้นะครับ นะ ไม่จำเป็นต้องว่าการปลูกตรงปลูกตาลนะครับ วันนี้ก็เป็นการนะฮะเป็นการอัปเดต นะครับเป็นการอัปเดต ในการปลูกตาล น่าจะเป็นอัปเดตในรอบที่2นะครับของปีนี้ปี64นะครับ ปีนี้ปี64นะครับวันนี้ก็วันที่9นะครับ9มิถุนายนนะครับวันนี้วันที่9มิถุนายน2564นะครับเป็นการอัปเดต ครั้งที่2แล้วก็เป็นการมานะครับ เป็นการมา เขาเรียกอะไรมาปักหลักนะทำสัญลักษณ์ไว้นะครับทำสัญลักษณ์ไว้ไม่ให้ เครื่องโดนเครื่องตัดหญ้านะครับ เพราะว่าเที่ยวที่แล้วก็โดนไปเยอะหลายต้นเหมือนกันนะครับแต่เขาก็ยังขึ้นนะฮะเขายังขึ้นยังแข็งแรงอยู่นะครับ ครับ นะครับ ก็นะครับฝากพี่ฝากน้องด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมช่องมูลสารแพชชั่นนะฮะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อนะครับ จะได้ นำคลิปดีๆนะครับหรือ ที่เป็นสาระนะฮะในการด้านการเกษตรมานะครับการทำการเกษตรนะครับ หรือ นะฮะ ขนบธรรมเนียมประเพณีความเชื่อนะครับอะไรต่างๆนะครับของไทยเรานี่แหละครับของไทยเรานะครับ อาหารการกินขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรต่างๆนะฮะเดี๋ยวจะนำเสนอให้พี่น้องเราได้รับชมต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณพี่น้องหรือขอบคุณเพื่อนมิตร FC หรือพี่น้องเราที่เพิ่งเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
เดิ นตามรอยเบื้องพระยุคลบาทศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดิน